สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้ก็มาที่แปลงหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนของผมนะ ตอนนี้ก็สูงกว่าหัวผมไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีบ้างที่มันจะเตี้ยนิดหน่อย อาจจะโดนหญ้าบังหรืออะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่เป็นไรครับ ที่จะมาอัปเดตคือ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสักห้าเดือนที่ผมผมทำระบบน้ำหยดไว้นะ คือจะกล่าวไว้ก่อนว่าระบบน้ำหยดเนี่ย มันจะมีข้อเสียที่สายมันจะตัน ในกรณีที่เราหงายสายนะ เพราะว่าผมเจอเจ้าหนึ่งที่เขาทำเกี่ยวกับน้ำหยดนี่แหละ ทำเกี่ยวกับมันสำปะหลังทำอ้อย แล้วเขาเจอปัญหานี้ แต่พอมาสองปีหลัง เขาใช้วิธีใหม่ คือการคว่ำสาย เขาปรากฏว่าปัญหาน้อยลงเยอะเลย แต่อาจจะมีการเอาสายไปล้างบ้างนะ ก็ไม่ถึงขนาดว่าอยู่คงกระพันประมาณนั้น แต่ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะครับ แล้ววันนั้นผมไปเจอกับคนหนึ่งที่ผมไป Global House นะ เขาก็ไปซื้อระบบเหมือนกันนี่แหละ เขาก็มาถามผมเกี่ยวกับระบบน้ำ ผมก็โม้ไปเลยว่า เออ ผมทำระบบน้ำหยดอยู่นะ แล้วก็ให้เขาดูในรูปในในมือถืออะไรเงี้ย อันนี้ภูมิใจเล็กน้อย ก็ตอนนี้ผ่านไปห้าเดือนแล้วนะ ตอนสี่เดือนก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องน้ำตันนะ ตอนนี้เป็นไงบ้างอะ ตอนนี้อ่ะเห็น ตรงปลายเห็นมือผมนะฮะ เปียกน้ำนะ นี่ แต่ว่าน้ำยังไม่ตันเลยนะ ห้าเดือนผ่านมาเรียบร้อย ก็เป็นระบบที่ผมว่า work มากๆนะ สำหรับการปลูกพวกหญ้าเลี้ยงปศุสัตว์ ผักสลัด อะไรต้นพริกก็น่าจะโอเคอยู่นะ ก็วางสายไปเลย ข้อแม้ของเขาที่จำเป็นต้องมีคือ ผมไม่ได้อ้างอิงจากตัวเองนะ อ้างอิงจากหลักวิชาการล้วนๆเลย เวลาผมจะทำอะไรก็จะคิดถึงตรงนั้นก่อนเนาะ ก็ถังเนี่ยจะต้องสูงกว่า หนึ่งเมตรห้าสิบ เพื่อให้แรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยช่วยในการส่งน้ำ แล้วก็จะส่งได้ไม่เกิน ห้าสิบ เมตรนะครับ ต่อสาย ซึ่งเราจะเอาสายกี่สายก็ได้ แต่ขอให้ห้ามเกิน ห้าสิบ เมตร ไม่งั้นแรงมันจะตก แล้วสายน้ำหยดเนี่ยก็ต้องเป็นสายน้ำหยดจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเอามาเจาะรูนะ แบบนั้นผมเคยทำละ เอาท่อสามทับแปดมาเจาะรู ใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่ากลไกการทำสายน้ำหยดเนี่ย ข้างในมันจะมีอีกชั้นหนึ่ง คอยบีบน้ำเอาไว้ให้น้ำมันไหลน้อยๆ ซึ่งสายน้ำหยดเนี่ย เราสามารถซื้อสายเส้นที่เล็กที่สุดที่เราหาได้ ก็ผมใช้ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สิบแปด มิลนะ ปกติ พี วี ซี ไม่ใช่ พี วี ซี ท่อ พี อี มันจะ ยี่สิบ มิล หรือว่า ยี่สิบสอง มิลนี่แหละผมจำไม่ได้ ก็ผมใช้ประมาณ สิบแปด มิลมั้ง ก็หาอันที่เล็กที่สุดได้ แล้วก็หาข้อต่อให้มันพอดีกับหัวนะ ซึ่งผมก็ ใช้แบบนั้นแหละ ก็โอเคมากเลยครับสำหรับระบบน้ำหยด ซึ่งผมพอใจมากเลย ก็ สามารถเอาไปพัฒนาต่อได้ ต้นทุนการทำระบบสายน้ำหยดเนี่ย อืม ถ้าไม่รวมตัวสาย ตัวสายมันจะอยู่ที่ม้วน ม้วนหนึ่งรู้สึกว่าจะได้ หนึ่งพัน เมตรมั้ง น่าจะ หนึ่งพัน เมตร ประมาณราคา หกร้อย เจ็ดร้อย บาทนี่แหละ สำหรับสายเส้นเล็กขนาด สิบแปด มิลที่ผมใช้นะ ถือว่าเอาสายเส้นนี้พอละ เหลือเฟือ แล้วก็ มีระบบอื่นๆอีก ก็เป็นระบบท่อ แล้วก็ ท่อบ่อวงที่ผมใช้ก็ประมาณท่อ หกสิบ มั้ง สี่ท่อน มันก็จะได้สูงประมาณสัก เมตร เมตรหกสิบ ประมาณนี้ อืม เนี่ยฮะ เป็นระบบนี้นะ ก็มี ลูกลอย แบบพิเศษที่ผมสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตนะ ไม่ใช่สีส้มนะ สีส้มใช้ไม่ได้ มันเกะกะ ก็ใส่เข้าไปในบ่อตรงนั้นนะ อ่า เสร็จปุ๊บก็ เอา มาลงเป็นสายแบบนี้ฮะ นี่ ก็ต่อออกไปอย่างนี้ ตรงนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้เวลาสมมุติว่า เราอยากจะล้างท่อครับ แล้วก็เปิด นี่ เอาล้างมือก็ได้ <laughs> ล้างท่อตรงนี้เผื่อมันเป็นตะกอนนะ ก็ประมาณนั่นแหละ เป็นวิธีการที่แบบล้างง่ายที่สุดแล้วอะไรเงี้ย เราสามารถเอาปุ๋ยน้ำใส่เข้าไปข้างบนได้ด้วยนะ อย่างเช่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์จาวบกใส่เข้าไปแล้วครับ ใส่ได้หมดเลย ก็ไม่ต้องผสมอะไรแล้วนะ อย่างเช่น เขาบอกว่า หนึ่งต่อร้อย หนึ่งต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปิดวาล์วก่อน มันมีวาล์วด้านหลัง แล้วก็วาล์วด้านหน้า ด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะ อ่า ผม ผมก็ให้น้ำมันเต็มก่อนใช่ไหม แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ถังนี้ประมาณสัก อ๋อ ร้อยห้าสิบ ลิตร หรือเปล่าถึงไหมนะ ไม่น่าจะถึง ประมาณร้อยลิตรอ่ะ ผมก็ใส่ลงไป หนึ่งต่อร้อย ก็ใส่ประมาณสักสองช้อนอะไรเงี้ย สามช้อนก็แล้วแต่เลยครับ ก็ไม่ต้องไปผสมแล้วนะ แล้วก็คนๆๆให้เรียบร้อย แล้วก็ แค่เปิดวาล์วหัวนี้ พอเปิดวาล์วหัวนี้น้ำมันก็จะกระจายไปทั่วเลย เพราะมันเป็นระบบน้ำหยดครับ มันก็จะไม่แบบ เอ่อ ไปแค่สายนั้นสายนี้สายเดียวอะไรเงี้ย ไม่ใช่ มันจะไปทุกสายเลย แล้วก็ไปอย่างสม่ำเสมอด้วย ถือว่าประหยัดสุดๆเลย เสร็จปุ๊บ พอมันหมด หมดถังเราก็แค่เปิดน้ำเพิ่มเข้าไป แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไร ง่ายมากเลย โอเค วันนี้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ